วันนี้ได้ข่าวว่าที่บ้านเขาจะออกไปซื้อของ เขาไม่ได้จะออกอะเขาออกไปแล้ว นี่มืดแล้ว เขาออกไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว นุ่นนุ่นกับลูกชายผมเขาจะไปซื้อของประดับของตกแต่งพวกต้นคริสต์มาสกัน บ้านเราก็จะมีต้นคริสต์มาสกันทุกปี แต่ปีนี้จะเปลี่ยนธีมต้นคริสต์มาสเป็นสีชมพู เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อ๋อ นี่ไงรถพี่เป๊ปอยู่นี่แสดงว่าพี่เป๊ปไปด้วย ไหน unbox สิ
โอเค แล้วคำว่า unback แล้วกัน ไม่มีบล็อกให้ un อะ
<laughs> ไม่เรามีบล็อกหนึ่งบล็อกไงเอาชิ้นที่ใหญ่ที่สุดก่อนไหม
เอ้ยอะไรวะพี่
เอาชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเหรอ
ต้นคริสต์มาสไง
อ๋อ เอ้ยทำไมฉันไม่รู้เรื่องวะทำไมฉันไม่ ฉันนึกไม่ถึงต้นคริสต์มาสวะ ต้นคริสต์มาสค่ะสิ่งที่ใหญ่ที่สุด
แล้วมีอย่างอื่นไหม
มี
ไป
แล้วแล้วใครจะถือนี้ให้ แต่นี
เฮ้ยมัน่ คืออะไรอ่ะอันนี้คือ decoration
ใช่
คือไว้แต่งต้นต้นคริสต์มาสงี้
ornament ใหญ่เท่าหน้า
มันแล้วมันควรจะอยู่ตรงไหนอะของต้นคริสต์มาส
ก็
ยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้อืม
ซื้อมาก่อน เฮ้ยอ้าวต้นคริสต์มาสขึ้นแล้วนี่หว่าต้นคริสต์มาสขึ้นแล้วนี่หว่า
ซื้อมาก่อน เออ มีแรงงานพม่าดึงอยู่
เออ
แล้วเราก็ได้ริบบิ้น ก็ยังไม่รู้นะว่าจะออกมาเป็นยังไง Black Pink
เออ
อ่า ก็มีริบบิ้นอะไรอย่างนี้ ชมพูดำไป
อืมเฮ้ยโอ้โห
น่ากลัวว่ะ
มึงตดปะเนี่ย
อย่าว่าอ่ะคนนั้นเป็นดีไซเนอร์ของเรา
เอ้ ย
ที่ห้อยอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้อะ
นี่อันนี้ภูมิใจเสนอมาก
มันคือ
มันคือสีที่ธีมที่เราต้องการไง
อ๋อแค่นั้น
ชมพูดำเลยแล้วก็มีอันนี้สี
อืม
hot
เฮ้ยนี่คือช็อกโกแลต
pink ฮะเหรอ แล้วก็มีอันนี้ สี hot pink
อ๋อ อยากดูตอนจบแล้วอะ
เออ หนูด้วย หนูเหนื่อยแล้ววันนี้ไม่ใช่อะไร
หมดยังเนี่ย
เป็นแบบ ตุ๊กตุนตัวนี้ตัวนี้ น่ารัก
เฮ้ยโอ้ยน่ารักน่ารัก
แล้วก็นั่นแหละ เป็นทางสีชมพูไป แล้วก็สีดำ เพราะว่าเราเป็นชมพูและดำ
อืม
หมดแหละ
หมดแล้ว เดี๋ยวเราทำว้าไปดูตอนจบเลยดีกว่า
ใช่
ไปค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy
เราเป็นสีสีขาวแต่เขาอยากได้สีดำเพราะว่าธีมเราเป็น BlackPink
You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
นี่ยังไงฮะมีข้างหน้าด้วยฮะ
เราไปทั่วแล้วตอนนี้คือตอนนั้น ถือว่าโอเคแล้ว เรามาต่อตรงอื่น
ต้นคริสต์มาส
ในที่สุดนะ ก็เสร็จแล้วก็ไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไง
ไป
เริ่มจากหน้าบ้านกันเลย
นี่คือหน้าบ้าน เฮ้ย ไฟมันขยับได้ด้วยอ่ะ
เออ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
Merry Christmas
ไปค่ะ แล้วข้างในต้นคริสต์มาสที่เราถ่ายกันวันก่อน ไปค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปถึงต้นคริสต์มาสมีอันนี้
อะไรวะ
เขาเรียกว่า wreath
หรือพวงหรีด <laughs> พวงหรีด
<laughs> น่าจะมาจากคำภาษาอังกฤษนี้จริงๆอะ wreath
เออ
เป็นสีชมพู นี่
ไหนไหนไหน อ๋อ
ต้นคริสต์มาส
เฮ้ยทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ
ธีมเราก็คือ
มันชมพูเพราะนี่ ทุกคน
เข้าไป
มีไฟอยู่ข้างล่างนี่
มีตัวช่วย
อืม
เดี๋ยวเราชมพูไม่พอ มีตัวช่วยด้วย
คือจริงๆแล้วเอาจริงนะ ต้นคริสต์มาสสีขาวก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นก็จริงนะ หาสีชมพูมาทำไม
เฮ้ย นี่ฝีมือผม ผมเป็นคนพ่นเองกับมือ จากตอนแรกเป็นสีขาว เป็นสีดำ
เปลี่ยนได้
เฮ้ย
เฮ้ย
smart light เหรอ
สีนี้เหรอ แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้
อ๋อ
ยังไง
ไฟล้อเออ ซ่องเลยอ่ะ เหมือนซ่องเลยอ่ะ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ปีนี้ สองพันยี่สิบ
อ่า
Pink Christmas อาจจะมีภาพงานวันจริง เพราะวันนี้ยังไม่ถึงคริสต์มาสไง
อ่า
วันจริงเราก็จะอาจจะมีคลิปวันงานมาให้ดู บ๊ายบาย